ข้ายังคิดเห็นว่าธนูกับลูกดอกและปืนยานั้น ยังแม่นยำกับปืนไฟมากหลายนัก ไหนธนูมาให้ข้าซิ
ฝีพระหัตถ์ของพระนางยังหาผู้เสมอไม่ได้ดังเคยพะยะค่ะ
แล้วเหตุใดเจ้าหมื่นจึงเคี่ยวเข็ญให้ข้ากับลูก มุ่งฝึกปือปืนไฟของเหล่าฝรั่งแขนลายนัก
ก็ได้ปืนไฟนั้นยิงได้ไกลกว่า ทั้งอำนาจฤทธีมีเหนือธนูหน้าไม้นักพะยะค่ะ การศึกในยุคนี้จำต้องได้สตราเยี่ยงนี้ไว้ใช้ในราชการ ตำราพิชัยสงครามตำรับเดิมเห็นสมควรแก่เวลาที่จะต้องชำระดัดแปลงหากหมายจะเอาชัยเหนืออริราชศัตรูพะยะค่ะ